สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ เอ๊ะเขาเจ้าลุ่มมีอย่างกันอ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปซื้อกับเขาวมา <laughs> เขาเจ้าลุ่มมีอย่างกันหรือว่า โอ้อีหลามา อุ้ยว่ามันลุ่มมีอย่างกันบัดได้แท้ ครับ ลูกสาวเขาเจ้ามา อ่าผู้ใดก็อยากถ่ายรูปนำ อ่า มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวรอถ่ายหน้าเวทีอีกรอบหนึ่ง ครับสวัสดีครับผม
แม่รอก่อนนะคะรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนอกซื้อบัตรก่อนนะคะ
อ้าวทำไมมองกันเท <laughs> มองทำไม กำลังจะจำหน่ายตั๋วแล้ว เคลียร์แต่หัวเวนเลย สองร้อย
ยิ้มหน่อย
เฉพาะบัตรแข็ง บัตรแข็งขายไปหาพันล้านหน่อๆแล้วตอนนี้ร้องไว้
ฟ้าก็เลยอิงคิด
เออเฉพาะบัตรแข็งนะห้าพันนะอู้ว่ะ
สวัสดีครับ
น้องอลิส
อลิสยิ้มหน่อย
อลิส baby
ยิ้มยิ้มยิ้มอลิสได้ไปเที่ยวห้างป้าไม่ได้ไปเลย
อ่า เห็นไหมคุณป้าไม่ได้ไปเลย
รถไฟฟ้าเนี่ยเหรอลูก
เองไงป้าไอ้แม่จับมือน้อยจากน้อยแน่แม่จะได้โชคได้ลาภ จ้า
ไม่ได้ไปเที่ยว
จ้า
เพลงไหนมันสมองมันได้ตื่น
ไทย เอฟ ซี แฟนคลับปีนี้ตอนนี้เราเสร็จแล้วครับ เหลือเฉพาะติดลาติดคันหน้าก็เสร็จแล้ว ติดคันหน้าเสร็จก็ขึ้นเลย ติดแป๊บเดียวก็เสร็จ ติดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้นะครับพอดีทางเจ้าหน้าที่อาเคลียร์
อลิส baby ยิ้มหวานให้ดูหน่อย
ชมครับเพื่อจำหน่ายบัตรนะครับ
ยิ้มหวานให้ดูหน่อย
พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
บรรยากาศดีครับ
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
น้องอลิส
ครับ
ถามอีกแล้วเป็นไงบ้างไปถ่ายหนังมาเมื่อวาน
นี่ประมาณ
ยากไหมลูก
เมื่อวานได้กี่ซีน
นั่นแหละไป
หาวอยู่
วันหาหกโมงเลี้ยง
ใครว่าคนมือคนคืนเรื่อง
ลุงอิง ได้จักซีนหลามวันเนี่ย
สองค่ะ
สองซีน
ก็นี่ไปนั่นตีบ้านพ่ออีติ
ทำอะไร
อยู่โรงพยาบาล
ทำอะไร
โอ้ย
ไปน้ำกัน
จริงเลย
เบบี้ได้ยินบ่
หยัง หยัง
เบบี้ได้ยินบ่ เบบี้ครับได้ยินบ่ครับ
บอว่ากับพี่พบอยู่
ทุกคนมาหอนหกทุ่มคืนนี่
โอ้สวัสดีแปดพันคนแล้ว
โอ้ยมา
ที่ยังไม่เข้ามา
ว่าอยู่พี่ขึ้นไว้แค่ นอนตี
โอ้ยแป้งกันไหล เพื่อนมือ สาวหาหมู
ว่ารับรุ่นเนี่ย รับปะ วันเกิดกับว่ารับ
จะคืน
ที่พ่ออันนี้ตักเนี่ยเราบอกว่านอนนอนตรงเนี้ยนอน
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์คนนอกออกครับแล้วทีนี้ก็จะปล่อยเข้ามาใครที่มีบัตรแล้วจะปล่อยเข้ามา ครับสะดวกมากเลยครับสะดวกสะดวก จัดว่าสะดวกมาก นี่ คนที่มาช้าเมื่อแรกนี่เสียใจอยู่แล้วครับพูดละ ท้ายสุดเลยล่ะครับ คนที่มาช้า น่าจะท้ายสุดเลยครับ บรรยากาศแรงๆครับบรรยากาศดีครับบ่หนาวครับทั้งนี้บ่หนาวได้ยินข่าวว่าทั้งอีสานเฮาหนาวแล้วก็ลมพร้อมทั้งนี้บ่หนาวบ่ลม ครับสบายสบายอากาศสบายสบายปวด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  <laughs> จะไปไหน
เราอีกแล้ว อีกแล้ว อันนี้ยึดสามคนอีกแล้ว
เพื่อน มาก
มันนี่คือสิบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวหรอกเนาะ
บ่แหละมื้อนี้มีเหงื่อพร้อมเหรอแม่
ช่วงนี้อากาศเย็นอยู่
เล่นเบสข้างๆนี่มีเหงื่อฮ้อนเหงื่อสัตว์พุ่นละมื้อนี้ มีสิเหงื่อแตกพร้อมละมื้อนี้
อันนี้เราเห็นเธอขับรถแซงเราอยู่
ระวังเข้าถลอกเด้อ
แบงค์นอนหลับอีกทีแบงค์
อ่าเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เจอแล้วเว้ย เจอแล้วเว้ย อ่า
ว่าว่ากล้าให้แฮงเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมีคนสอบให้
ไม่ได้ เดินมาออกพยายามเพิ่นเรื่อยๆโย
นอนกันนอนเอา
อัน อันเสียเสีย เสียนนท์ เอาจากบาทจะสอนเนาะซุมือนี่บ่ได้เฝ้าผู้เดียวเด้
อย่าให้เอี้ยงกัน
เออ บ่ได้เฝ้าผู้เดียวเด้ซุมือนี่ เออมีผู้เฝ้าซอย
เออ เออ
เออ เพราะว่าก็สิว่าที่แรกกับวันโดยบังเอิญนะนะ
เออ
มือไม่ก็ลอยออกมาฟังเครื่องเสียงอีกก็เห็นคือเขาแม่ก็เลยโอ
หลับคือเขา
้
โอ้นั่งเฝ้า
นะ เออเฝ้าโอ้มีมีคนเฝ้ามีโอ้บ่นอนซุมือนี่
เฝ้าจอ
บ่ได้นอนซุมื้อมีคนเฝ้าซอย โอ้ก็ดีใจน้ำอยู่ดอกว่าลูกเต้าก็ได้เออ คอยสมความมุ่งมั่นปรารถนา <laughs> เอ้าก็แม่นตัว ดีใจน้ำ ดีใจน้ำ ไม่ยังทางนี้
แอดโยไปไหน
แม่เพิ่นเนี่ย จะแต่เหยียบขี้ตมแล้วแม่เอ้ย
หมูเล่นเนาะหมูเล่นเล่าให้นั่น <laughs> มันจะไปขายบัตรบ่ <laughs> บรรยากาศก็ไปแล้วครับคุณ พาหลานไปทั้งพุ่นแล้ว บนเวทีเราครับตอนนี้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เก้าสิบเก้าแล้ว พวดแล้วแล้วซุมือเนี่ยบ่ได้บ่ได้หายห่วงได้สอบอีซุมือเนี่ย บ่ได้หายห่วงว่าไอ้แบงค์สิรับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ เพราะเพิ่นเฝ้ามีผู้เฝ้าซอยกันซุมือนี่โอ้ยจะแม่นดีหลายอย่างว่า <laughs>
ห่วงอยู่คือเก่าหรอพ่อ
บ่ห่วง มีผู้เฝ้าซอย เคอยู่ออกมาฟังมือใดเด็กๆย่างออกมา ช่วงดึกๆ
เป็นน้ำ เป็นกินเน่าๆพ่อ
มันก็หด
น้ำแซ่เนี่ย
แล้วเขาจะเอาน้ำใส่แล้วมาหด
มันอยู่เป็นน้ำทะเลบ่บ่แม่นเนาะ
อ่า เอา ที่ว่าเป็นพันน้องออกไปข้างนอก บ้านไปหายางซื้อนักกินข้างนอก ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงสำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ